สวัสดีครับ ผมธนาศักดิ์บุญยอครับ ชื่อเล่นชื่อเป้นะครับ ตำแหน่งผู้จัดการศูนย์บริการตัวถังและสี ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาดูศูนย์บริการของเราว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะครับทันสมัยแค่ไหน แล้วก็สีที่ใช้นะครับ ยี่ห้ออะไร แล้วก็คุณภาพดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชม ตอนนี้ได้เลยครับ ครับเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวมาชมตัวเครื่องมือพิเศษที่เด่นที่สุดในศูนย์ของ ฟอร์ด ขอนแก่นสหชัยเรานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแท่นแท่นคาโอไลเนอร์นะครับ เป็นแท่นที่ซ่อมรถเกี่ยวกับรถยนต์ที่เสียหายหนักมานะครับ ใช้วัดค่าแล้วก็ทำการดึงคัสซีดึงตัวถังหลักใช้ระบบของคอมพิวเตอร์นะครับในการตรวจเช็คตรวจวัดต่างๆนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ ใช้ Data นะครับใช้โปรแกรมวัดความสูง ความกว้าง ความยาวว่ารถชนมาเสียหายหนัก เราจะดึงไปทิศทางไหน เราต้องทำการวัดด้วยคอมพิวเตอร์ก่อน ส่วน ด้านข้างของเรานี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วน พวก jig ต่างๆนะครับ ในการจับยึดไม่ให้ body หรืออะไรเคลื่อนตัวเวลาเราดึงตัวถังนะครับ ก็จะมีหลายขนาด นะครับ ก็จะมีหัวจับหัวดึง นะครับ ขอเกี่ยว นะครับ ขอเกี่ยวต่างๆนะครับ ที่ใช้สำหรับดึงตัวถังหนัก นะครับ โซ่นะครับ โซ่ก็ใช้กับตัว เสาไฮดรอลิกนะครับครับก็อันนี้จะเป็น ห้องพ่นสีและอบสีนะครับรถตู้หรือรถที่มีขนาดใหญ่เข้าไปได้นะครับ ก็จะมีแสงสว่างนะครับภายในห้องห้องนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองพัน ลักนะครับ แต่มาตรฐานจริงๆเขาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลักนะครับ แล้วก็มีระบบการอบแห้งในตัวนะครับ พื้นด้านล่างก็จะเป็นตัวแผงฟิลเตอร์กรองฝุ่นกรองอะไรนะครับ เราค่อนข้างจะเน้นเรื่องคุณภาพรถของลูกค้า เวลาเราพ่นเราก็จะเข้ามาพ่นในห้องนี้แล้วก็อบสีนี้เพื่อป้องกันฝุ่นละอองที่เกาะยึดรถลูกค้านะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันมลพิษต่างๆ ที่จะออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นห้องพ่นม่านนะครับ อันนี้ห้องพ่นม่านก็คือใช้สำหรับรถที่พ่นสีพื้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนกันชนหน้าชนหลังหรือว่าชิ้นส่วนตัวรถ รถก็จะถูกเข้าพ่นห้องนี้ ม่านก็จะถูกปิดเพื่อป้องกันละอองสีพื้นออกสู่ภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็นอินฟราเรดในตัวนะครับ ตัวนี้จะเคลื่อนได้นะครับ ตัวนี้เวลาเราพ่นสีพื้นไปนะครับ ก็จะใช้ตัวอินฟราเรดในตัวนี้เป็นตัวให้ความร้อนให้ชิ้นงานแห้งตัวตามที่เราเซตไว้นะครับ จะมีการเซตมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น ห้องผสมสีนะครับ ห้องผสมสีก็สีที่ศูนย์ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นยี่ห้อของ พี พี จี นะครับ เป็นอันดับต้นของตระกูลสีพ่นรถยนต์นะครับ เป็นสีสูตรน้ำนะครับ เป็นสีสูตรน้ำก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องผสมสีนะครับใช้คอมในการหาสูตรมีตาชั่ง นะครับแล้วก็ช่างผ่านตาชั่งผ่านมาลิงก์เข้าคอมหลักๆประมาณนี้นะครับ ครับก็มาดูเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมตัวถังรถยนต์นะครับ เครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่อง เชื่อม spot นะครับใช้ แรงต้านทานของกระแสไฟฟ้านะครับใช้ในงานเปลี่ยนชิ้นส่วนแผงตัวถัง เช่นแผงบังโคลนหลังนะครับแล้วก็พวกแผงท้ายต่างๆนะครับตัวนี้ก็การทำงานนะครับ ก็ใช้เชื่อม นะครับแผงตัวถังตัวนี้จะเป็น ใช้ความต้านทานกระแสไฟนะครับที่ใช้เครื่องนี้ก็คือข้อดีก็คือจะไม่ทิ้งรอยเชื่อมนะครับจะไม่ทิ้งรอยเชื่อมก็คือเป็นรอย spot นะครับอันนี้จะเรียกว่าเครื่อง spot นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นเครื่องเชื่อม ซี โอ ทู นะครับ ใช้ในงานซ่อมหนักนะครับ ซ่อมแคสซีนะครับมีการเชื่อมแคสซีต่างๆตัดเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเชื่อม ซี โอ ทู นะครับตัวนี้เป็นไฮดรอลิกที่ใช้กับตัวแท่นดึงตัวถังหนักจะมี safety นะครับ safety เวลาเราใช้โซ่ดึงแผงตัวถังหรือว่าตัว frame ตัวถังหลักนะครับเราก็จะมีการ safety ไว้ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย ส่วนตัวถังนี้เราก็จะมีลิฟต์อยู่หนึ่งตัวนะครับลิฟต์ตัวนี้ก็ไว้สำหรับประกอบช่วงล่างรถนะครับแล้วก็ใช้ในการประเมินรถที่เสียหายช่วงล่างเสียหายพวกประเภทพวกเกียร์พวกอะไรต่างๆนะครับเราจะใช้ลิฟต์ตัวนี้ในการยก ในการประเมินในการประกอบชิ้นส่วนช่วงล่างต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นลิฟต์สองเสานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวให้ความร้อนนะครับนะครับตัวนี้ก็เป็นอินฟราเรดเวลาเราพ่นถ้าอากาศมันครึ้มก็คือเราใช้ตัวอินฟราเรดในการให้ความร้อนตามระยะเวลาในการเซตตัวของสีนะครับสามารถปรับอุณหภูมิปรับอะไรได้นะครับ นะครับตัวนี้เป็น mobile นะครับ อินฟราเรด mobile นะครับสามารถเคลื่อนได้ นะครับ และส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องขัดแห้งสำหรับงานเตรียมพื้นนะครับ ขัดสีโป๊ตัวนี้คือจะเป็นตัวดูดฝุ่นสีโป๊ในตัวนะครับพอขัดแล้วเครื่องตัวนี้ก็จะดูดเข้าไปถุงกักสีโป๊นะครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้สีโป๊ฟุ้งกระจายอันนี้คือเวลาขัดปุ๊บฝุ่นสีโป๊ก็จะเข้าไปในตัวที่กักกักเก็บของสีโป๊เราก็สามารถถอดมาทำความสะอาดหรือว่าถอดทิ้งได้นะครับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะครับก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับศูนย์ของเรานะครับก็รับบริษัทประกันภัยทุกบริษัทประกันภัยนะครับแล้วก็ลูกค้าเงินสดด้วยลูกค้าที่เกิดปัญหานะครับอยากทำสีรถซ่อมสีรถหรือว่างานเคลมประกันภัยปรึกษาเราได้ขอแค่ท่านแวะมาหาเรานะครับศูนย์ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะครับตั้งอยู่นะครับติดไฟแดงบ้านสะอาดหรือทางออกบ้านโจดนะครับติดทางเลี่ยงที่จะไปบขสสามนะครับตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับมาหาเราได้เรายินดีให้บริการให้ท่านประทับใจนะครับผมครับยังไงแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณครับ